หลายคนครับยังมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนหรือเข้าใจผิดครับเกี่ยวกับยาต้านเกล็ดเลือดยาละลายลิ่มเลือดหรือยาป้องกันการแข็งตัวของเลือดครับว่าเป็นตัวเดียวกันหรือต่างกันอย่างไรครับและหลายต่อหลายครั้งครับที่คุณจำเป็นต้องเข้ารับการรักษาอย่างฉุกเฉินในอีกสถานที่หนึ่งที่คุณหมอประจำตัวคุณไม่อยู่จึงทำให้การสื่อสารกับคุณหมอท่านใหม่นั้นผิดพลาดว่าคุณกินยาต้านเกล็ดเลือดกินยาป้องกันลิ่มเลือดหรือยาละลายลิ่มเลือดจึงทำให้การรักษาคุณล่าช้าออกไปครับซึ่งยาในกลุ่มนี้ทั้งหมดครับเป็นยาที่ใช้รักษาในผู้ป่วยที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบหลอดเลือดหัวใจตีบหัวใจห้องบนเต้นสั่นพริ้วหรือ AF บางคนเรียก Atrial Fibrillation การที่มีลิ่มเลือดอุดตันในปอดที่หลอดเลือดดำที่ขาหรือโรคลิ่มเลือดอุดตันอื่นๆที่อวัยวะต่างๆครับ และในคลิปนี้ครับผมจะมาเล่าความแตกต่างหรือสิ่งที่คุณควรรู้ของยาต้านเกล็ดเลือดยาป้องกันลิ่มเลือดให้คุณฟังครับ โดยในอย่างแรกที่คุณต้องรู้เลยนะครับก็เรียกว่ายาต้านเกล็ดเลือดครับภาษาอังกฤษเราเรียกว่า anti platelet ครับซึ่งยาในกลุ่มนี้นะครับได้แก่ยาชื่อแอสไพรินโคลพิโดเกรลทิคากิลอซิลาตาซอลหรือพราซูเกรลครับโดยยาต้านเกล็ดเลือดนะครับใช้รักษาผู้ป่วยที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบหลอดเลือดหัวใจตีบและหลอดเลือดส่วนปลายตีบตันครับ ยาในกลุ่มนี้นะครับมีหน้าที่ในการยับยั้งการเกาะกลุ่มกันของเกล็ดเลือดครับจึงทำให้ยามันชื่อว่ายาต้านเกล็ดเลือดเพราะเมื่อไหร่เกล็ดเลือดเกาะกลุ่มกันเป็นก้อนก็จะเกิดลิ่มเลือดในอนาคตโดยการกินยากลุ่มนี้นะครับมักจะกินแค่วันละ1ครั้งครับมีบางตัวต้องกินเช้าเย็นบางตัวกินก่อนอาหารบางตัวกินหลังอาหารต้องปรึกษากับคุณหมอที่ดูแลนะครับและสิ่งสำคัญครับถ้าคุณจำเป็นจะต้องผ่าตัดนะครับโดยที่เลือกเวลาได้เช่นเมื่อวันหนึ่งคุณพบว่ามีมดลูกโตหรือบางคนไปพบมีไส้เลื่อนบริเวณขาหนีบครับและคุณหมอที่ผ่าตัดวางแผนแล้วว่าจะต้องผ่าตัดอีก2เดือน3เดือนข้างหน้าคุณจำเป็นจะต้องไปปรึกษาคุณหมอที่จ่ายยาต้านเกล็ดเลือดก่อนครับว่าจำเป็นจะต้องหยุดยากลุ่มนี้ก่อนกี่วันจึงเข้าห้องผ่าตัดได้ครับ ในอย่างต่อมาครับเรียกว่ายาป้องกันลิ่มเลือดกลุ่มเก่าครับ ยาในกลุ่มนี้มีตัวเดียวครับชื่อว่ายาวาฟารินครับยาตัวนี้นะครับเป็นยาที่ช่วยป้องกันการเกิดลิ่มเลือดอันใหม่ที่เกิดขึ้นครับแล้วก็ใช้รักษาผู้ป่วยที่เรียกว่าเป็นผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจห้องบนเต้นสั่นพริ้วหรือว่า atrial fibrillation เพราะโรคหัวใจห้องบนเต้นสั่นพริ้วหรือ AF ครับทำให้เกิดลิ่มเลือดในห้องหัวใจและลิ่มเลือดนั้นขึ้นไปอุดในสมองหรือไปที่แขนขาทำให้เกิดโรคอัมพาตอัมพฤกษ์เกิดแขนขามีลิ่มเลือดอุดตันได้การกินยาตัวนี้นะครับข้อสำคัญก็คือว่าจะต้องมีการเช็คเลือดบ่อยมากครับเพราะคุณหมอจะต้องดูระดับ INR ในเลือด INR แปลว่าระดับยาว่าออกฤทธิ์ในการป้องกันลิ่มเลือดหรือเปล่าโดยปกติแล้วเนี่ยค่าที่ป้องกันลิ่มเลือดได้ INR จะอยู่ที่ 2-3 ครับ และสิ่งที่ต้องระวังเพิ่มเติมกว่านั้นก็คือว่ายาวาฟารินนั้นมักจะมีปฏิกิริยาหรือว่าทำให้ตีกับอาหารบางอย่างได้ เช่นผักหลายชนิด อาหารหลายๆชนิด ซึ่งคนที่กินยาตัวนี้ครับจะมีสมุดประจำตัวเล็กๆ เพื่อใช้เตือนตัวเองตลอดว่าอาหารอะไรบ้างห้ามกินกับยาชื่อวาฟารินครับ ใครที่กินวาฟารินอยู่นะครับและต้องเข้าห้องผ่าตัด ต้องปรึกษาคุณหมอที่ผ่าตัดหรือคุณหมอที่ดูแลก่อนว่าจะต้องแก้ฤทธิ์ของวาฟารินก่อนเข้าห้องผ่าตัดหรือเปล่านะครับ ในอย่างสุดท้ายนะครับก็คือยาป้องกันลิ่มเลือดกลุ่มใหม่ครับไม่ว่าจะเป็นดาบิกาแทรน ไลวาล็อกซาแบน อะพิซาแบน หรืออีด็อกซาแบนก็ตามครับซึ่งยากลุ่มนี้นะครับได้รับการพัฒนาเพิ่มเติมจากยาป้องกันเลือดกลุ่มเก่าหรือวาฟารินครับซึ่งยาป้องกันลิ่มเลือดกลุ่มใหม่นะครับมีข้อบ่งชี้ในการรักษาโรคคล้ายกับยาวาฟารินที่เป็นยาป้องกันลิ่มเลือดกลุ่มเก่าครับ แต่ที่สำคัญครับมันช่วยปิดจุดปิดรอยต่างๆที่วาฟารินทำไม่ได้ก็คือว่าเราไม่ต้องเจาะเลือดบ่อยครับไม่ต้องเจาะเลือดทุกเดือนทุกครึ่งเดือนเพื่อดูระดับ INR และที่สำคัญครับหลายคนคงจะพอใจว่าเราไม่ต้องการต้องระวังเรื่องอาหารการกินระวังเรื่องผักตัวนั้นผักตัวนี้ที่จะตีกับยาป้องกันลิ่มเลือดแต่สุดท้ายครับก็ต้องแลกมาด้วยราคาค่าใช้จ่ายของยาที่แพงขึ้นครับ และคำแนะนำเพิ่มเติมของคนที่กินยาป้องกันลิ่มเลือดกลุ่มใหม่นี้นะครับถ้าคุณจำเป็นต้องเข้าห้องผ่าตัด คุณควรหยุดยากลุ่มนี้นะครับอย่างน้อย 1-2 วันหรือปรึกษาคุณหมอที่ดูแลคุณก่อนนะครับ โดยในคนที่กินยา1ใน3กลุ่มนี้นะครับถ้าคุณจำเป็นต้องพบทันตแพทย์เพื่อทำฟันคุณต้องปรึกษาคุณหมอฟันก่อนว่าคุณจำเป็นต้องหยุดยา3กลุ่มนี้ก่อนหรือเปล่าถ้าจำเป็นต้องหยุดก่อนอาจต้องนัดมาอีกทีในครั้งถัดไปเพื่อทำฟันเพิ่มเติมครับ แต่ในกรณีที่เป็นเหตุฉุกเฉินครับเช่นคุณต้องผ่าตัดทันทีในวันนั้นเช่นเป็นไส้ติ่งอักเสบไม่ผ่านี่ไส้ติ่งแตกแน่ๆหรืออุบัติเหตุแขนหักขาหักมีเลือดออกต้องผ่าหน้าท้องฉุกเฉินแบบนี้ครับคุณต้องรีบแจ้งคุณหมอที่ดูแลว่าคุณกินยากลุ่มนี้อยู่และอาจจำเป็นต้องได้รับยาต้านฤทธิ์ยา3กลุ่มนี้เพื่อให้เลือดหยุดไหลครับ และสุดท้ายนี้นะครับผมแนะนำให้คุณจำชื่อยากลุ่มนี้ให้ได้ว่าคุณกินยาตัวไหนอยู่เพื่อสื่อสารกับคุณหมอที่ดูแลคุณในขณะนั้นให้ถูกต้องครับ